สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Pro Property ขอนำเสนอศุภาลัย เอเลแกนซ์ โครงการนี้จะอยู่ติดถนนใหญ่ถนนบรมราชชนนี สามารถเข้าออกได้หลายช่องทางทั้งกาญจนาภิเษกและราชพฤกษ์ ตัวโครงการจะอยู่ติดกับซอยบรมราชชนนี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นซอยโรงเรียนทหารมหาดเล็ก เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความปลอดภัยเลย โครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้น เป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดของศุภาลัยบนถนนบรมราชชนนี ลักษณะการออกแบบเน้นให้มีห้องที่กว้างขวาง ปลอดโปร่งด้วยเพดานที่สูง การเล่นระดับของฝ้าและเพดานเพื่อเพิ่มมิติของห้องให้ความรู้สึกเรียบง่าย อบอุ่น แล้วก็หรูหราไปพร้อมๆกัน ภายในโครงการจะเป็นแบบสายไฟฝังดินทั้งโครงการ ทำให้ดูสะอาดตามากๆเลยค่ะ ไปชมภายในตัวบ้านกันค่ะ ในโซน Living Area ฝ้าเพดานเขาจะเป็น Double Volume ทำให้สูงโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆ โซนนั่งเล่นชั้นล่างจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ และชั้นล่างจะมีห้องอเนกประสงค์ให้เพิ่มอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องทำงานได้ หากภายในบ้านมีผู้สูงอายุทางโครงการก็ได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้ติดตั้งลิฟต์ภายในบ้านแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ตอกเสาเข็มให้เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้แล้วเรียบร้อย บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตร และยังสามารถจอดรถได้ภายในบ้านทั้งหมด สี่ คันเลยทีเดียว เจ้าของซื้อบ้านหลังนี้มาแต่ไม่เคยย้ายเข้าอยู่เลยค่ะ มีเหตุจำเป็นให้ต้องขายออกก่อน รับประกันเลยว่าใครได้บ้านหลังนี้ไปเหมือนได้บ้านมือหนึ่ง ในราคาที่ต่ำกว่าโครงการแน่นอน ในโซนของพื้นที่ครัวทางโครงการแบ่งแยกให้เป็นสองส่วน สามารถทำเป็นครัวฝรั่งและครัวไทยได้ หรือจะทำเป็นครัวเดียวและอีกส่วนหนึ่งแบ่งเป็นโซนซักล้างก็ได้เช่นกันค่ะ พื้นที่รอบบ้านเหลือพื้นที่อีกค่อนข้างเยอะ สามารถต่อเติมเพิ่มได้อีกตามความชอบเจ้าของบ้านใหม่ได้เลย ด้านหลังบ้านจะมีห้องน้ำและห้องนอนแม่บ้านให้แยกส่วนออกมาจากภายในบ้าน ดูบริเวณบ้านชั้นหนึ่งเสร็จแล้วเราขึ้นไปดูบริเวณบ้านชั้นสองกันค่ะ บ้านหลังนี้จะมีโถงอเนกประสงค์ทั้งหมด สาม โซน ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม นอกจากชั้นหนึ่งที่มีโถงอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้ว ชั้นสองก็ใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ นอกจากความพิเศษของโถงอเนกประสงค์ของบ้านหลังนี้ที่ใหญ่แล้ว ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้มี Master Bedroom ทั้งหมด สอง ห้อง ซึ่งมีขนาดเท่ากันทั้งสองห้อง ทั้งสองห้องที่เป็น Master Bedroom นอกจากขนาดของห้องนอนที่ใหญ่เท่ากัน ขนาดของห้องน้ำหรือแม้แต่อุปกรณ์ของห้องน้ำ การจัดวาง layout ของห้องน้ำก็คือเหมือนกันทั้งสองห้องเลย เรียกได้ว่าทั้งสองห้องเป็น mirror กันเลยค่ะ ความต่างของห้องนี้และอีกห้องหนึ่ง คือห้องนี้จะมีหน้าต่างเล็กๆที่สามารถมองเห็นโซน living area ข้างนอกได้ และห้องนี้จะมีระเบียงที่ใหญ่กว่าอีกห้องหนึ่ง ความพิเศษของโครงการนี้อีกอย่างนะคะ จะเป็นโครงการที่มีระเบียงที่ค่อนข้างใหญ่ ด้วยบ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือ เราสามารถออกไปนอกระเบียง แล้วก็นั่งเทควิวตรงระเบียง โดยไม่ร้อนแล้วก็ไม่โดนแดดในช่วงกลางวันเลยค่ะ ชมพื้นที่ชั้นสองเสร็จแล้ว ต่อไปเราไปดูพื้นที่ชั้นสามกันค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นสามนะคะ จะเจอโซนอเนกประสงค์ โซนอเนกประสงค์ชั้นนี้จะเล็กที่สุดของบ้าน แต่ถึงแม้จะเล็กที่สุดของบ้านนะคะ แต่ขนาดไม่เล็กเลย ตรงนี้ยังมีระเบียงให้นะคะ ทำให้ห้องดูโล่งนะคะ ไม่อึดอัด ข้างบนชั้นสามจะมีทั้งหมดสามห้องนอน ห้องนอนแรกของชั้นสามนะคะ จะมีขนาดเท่ากับห้อง Master Bedroom แต่ Master Bedroom ของชั้นสามจะมีทั้งหมดสองระเบียง สามารถเข้าออกได้สองทาง ทั้งจากตรงห้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงที่เปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นระเบียงอีกห้องหนึ่ง ห้อง Master Bedroom จะอยู่ชั้นสองและชั้นสามนะคะ ทั้งสองห้องจะมีขนาดที่เท่ากัน แล้วก็ Layout ที่เกือบจะเหมือนกันแทบจะทุกส่วน ต่อไปเรามาดูห้องนอนเล็กของบ้านนะคะ ห้องนอนเล็กจะมีทั้งหมดสองห้อง จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้อง Master Bedroom ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องจะเหมือนห้อง Master Bedroom แบ่งครึ่งนะคะ และ Layout ของทั้งสองห้องเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันแค่สลับฝั่งของห้องน้ำ โดยทั้งสองห้องจะมีห้องน้ำในตัว โดยรวมทั้งหมดห้องนอนของบ้านนี้มีทั้งหมดสี่ห้อง ห้องน้ำมีทั้งหมดหกห้อง และห้องทำงานมีอีกหนึ่งห้อง สามารถจอดรถได้ทั้งหมดภายในนะคะ สี่คัน พร้อมแถมแอร์ใหม่ที่เพิ่งติดตั้ง มีทั้งแอร์สี่ทิศทางแบบฝังฝ้าแล้วก็แอร์ติดผนังรวมทั้งหมดเจ็ดตัว และยังติดฟิล์มกระจกให้เรียบร้อยแล้วทั้งหลังเลย บ้านหลังนี้ได้รับการตรวจรับบ้านจากบริษัทเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านคนใหม่ไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องนี้เลยค่ะ ภายในโครงการได้รับการจัดสรรพื้นที่ให้มีเฉพาะบ้านที่มีพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นโครงการคุณภาพอีกหนึ่งโครงการบนถนนบรมราชชนนีเลยค่ะ พาไปชมบ้านเสร็จแล้วเราพาไปชมสวนกลางกันค่ะ ส่วนกลางที่นี่นะคะก็จะมีความหรูหราเอเลแกนต์สมชื่อโครงการเลย พาไปดูห้องนั่งเล่นของส่วนกลางนะคะ ที่มีความหรูหราโปร่งโล่งสบาย ให้ความโอ่โถง จัดพื้นที่มาให้นั่งเล่นได้จัดเต็มกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับโซนฟิตเนสนะคะ ที่มีขนาดใหญ่เครื่องเล่นครบ จบที่เดียว ไม่ต้องออกไปเล่นด้านนอกเลยค่ะ รวมถึงถนนในโครงการไม่ว่าจะเป็นถนนหลักหรือถนนในซอย มีความกว้างขวางมากๆ หรือแม้จะเป็นสวนสไตล์อังกฤษของโครงการให้ความร่มรื่นน่าเดินเล่นมากๆเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ รับรองราคาถูกกว่าโครงการแน่นอนค่ะ